สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านล็อก เล็กๆมิวสิคนะครับ อันนี้ทางไป บ้านโนนม่วงนะครับ เข้าไปยังมหาลัยขอนแก่นนะครับ ร้านนี้จะอยู่ตรงเส้นทางนะครับ ของ ข้างหน้านั้นเป็นถนนมิตรภาพนะครับ ออกมิตรภาพ แล้วก็ถ้ามาจากมิตรภาพก็จะมายังตรงนี้ประมาณ 300-400 เมตรนะครับ ชื่อร้านล็อกเล็กๆมิวสิคนะครับ ร้านนี้จะ ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับกีตาร์นะครับ เครื่องดนตรีหลายอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ พอดีเจ้าของร้าน ไม่อยู่หน้าร้านนะครับ อนุญาตให้ แนะนำสินค้าได้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับในร้านนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับสำหรับ อุปกรณ์นะครับ ที่ใช้ในการ เล่นดนตรีนะครับ เครื่องดนตรีนะครับ ก็มีหลายชิ้นนะครับ อันนี้ กีตาร์นะครับ อันนี้กีตาร์ของทางร้านนะครับที่ ไว้สำหรับลูกค้ามาทดสอบนะครับ ทดสอบก่อนที่จะตัดสินใจได้นะครับ อย่างตัวข้างบนนี้ก็ เรทราคาอยู่ประมาณหลักพันอยู่นะครับ ตัวนี้ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาทดสอบนะครับ แวะมาดูร้านนะครับ แวะมาดูร้านว่ามีสินค้า อะไรบ้างนะครับเผื่อ ท่านผู้ชมสนใจนะครับ ส่วนราคาก็ดูได้ตามป้ายนะครับ ส่วนเสียงนะมีโอกาสจะแวะมารีวิวเรื่องเสียงนะครับ เรื่องการทดสอบเสียงนะครับ อันนี้เป็นกีตาร์โปร่งนะครับ ไฟฟ้าก็มีนะครับ หลายรุ่นนะครับ เบสก็มีครับ ถ้าใครสนใจก็ลองมาลองชมมาลองทดสอบ นะครับ เสียงพิณก็มีนะครับพิณไฟฟ้า นะครับ ตัวผมเองก็ยังไม่ได้ลองเลยครับ มีโอกาสจะมาทดสอบลองนะครับ ยูคูเลเล่ก็มีนะครับ หลากหลายอยู่นะครับ ร้านไม่ได้ไกลจากตัวเมืองนะครับ อยู่ในซอยถนนบ้านโนนม่วงครับ บ้านโนนม่วงนะครับ ซอยถนน บ้านโนนม่วงที่จะออกมิตรภาพนะครับ ชื่อว่าร้าน ล็อกเล็กๆมิวสิคนะครับ มีพี่เขาอยู่ร้านทุกวันเปิดร้านทุกวันนะครับ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นครับ ก็อาจจะมีบางวันที่หยุดไปบ้างก็อาจจะมีธุระนะครับ หลักๆก็คือเปิดทุกวัน นะครับอ๋ออยู่บนนี้ก็มีครับ พอดียังมองไม่หมด นะครับ มีสินค้าให้เลือกเยอะอยู่นะครับ เป็นราคาที่ ไม่แพงมากนักนะครับ ส่วนเรื่องของคุณภาพก็ตามราคานะครับ หลายตัวผมก็มองว่าเคยเล่นมาก่อนนะครับ ก็เล่นดีอยู่นะครับ มีสายแจ็คกีตาร์ด้วยนะครับเนี่ย นะครับ มีให้เลือกหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับ ท่านใดสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมร้านได้นะครับ คาโป้วันนี้แนะนำคาโป้ตัวนี้นะครับ คาโป้ ของ D'Addario นะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่น NT Tri Action Capo นะครับ ราคาประมาณ 700 นะครับ อันนี้ต่อรองเจ้าของร้านได้นะครับ ตัวนี้ผมใช้อยู่นะครับ ใช้ดีทีเดียวครับ เพราะว่า ใช้ไปนานๆมันปรับกับ ขนาดของคอได้ด้วยนะครับ คอเล็กคอใหญ่ ถ้าคอ เล็กเราสามารถบีบอัดเข้าไปได้อีก คอใหญ่ก็ขยายได้อีกนะครับ แวะมาแล้วก็ถือโอกาสทดสอบกีตาร์ดูสักตัวนะครับ อันนี้เป็นของ Enya นะครับ รุ่นอะไรเนาะพอดี รุ่น EA X1 G นะครับ มองเห็นไหมครับ วันนี้มีโอกาสทดสอบนะครับ ราคาตัวนี้ นะครับที่หน้าร้านของพี่เขาก็ประมาณ 5,200 นะครับ ตัวนี้ต่อรองได้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครแวะมาก็ลองมาต่อรองกับพี่ดูครับ สวยทีเดียวครับนี่ หน้าตาโอเคเลยครับ เสียงนี่นิ่มนิ่มมากเลยครับ ลองดูแล้ว เดี๋ยวผมทดสอบสัก 1/4 เพลงนะครับ ในกรณีที่เล่นสายเปล่านะครับ สายหนึ่งอันนี้ตั้งแล้วนะครับนี่ ตัวนี้ใช้แบบ fingle นะครับ โอเคครับ เธอก็มากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน หยุดเวลาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน พร้อมจะส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ โอ้นิ่มทีเดียวครับนะครับ เดี๋ยวลองใช้คาโป้อีกดูอีกสัก หนึ่งเพลงนะครับ เป็นคาโป้3นะครับ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอนกตัวหนึ่งมันถามฉันว่าจะไปไหน ฉันจึงตอบอยากไปให้ไกล ไกลเกินกว่าที่ฉันเคยไป เสียงเป็นไงบ้างครับ อาจจะมีเสียง รถรบกวนนิดนึงนะครับ แต่อันนี้นิ่มมากนะครับ แนะนำเลยครับ ราคาประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ เอ็นย่านะครับ รุ่นนี้ครับ เสียงดีนะครับ ใครมีโอกาสก็แวะมาลองได้นะครับ ที่ร้านล็อก เล็กๆมิวสิคนะครับ ที่ถนนบ้านโนนม่วงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาต ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ